สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งครับ ส่งท้ายครับวันนี้วันศุกร์นะพรุ่งนี้ตลาดหุ้นหยุดนะครับพรุ่งนี้วันหยุดด้วย คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้าครับ นี่สังเกตดูตอนนี้คือไม่ไปร้อยก็ย้อนชุดเช้าเมื่อวานก็ย้อนชุดเช้าบ่าย อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับจะเป็นเสียงเลื่อย <laughs> เขามาเลื่อยข้างเลื่อยต้นไม้กัน โอเคครับเช้านี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดเช้า 94261 ครับ 942 เปิดลบนะครับ 61 เนาะเลขเหลือเมื่อวานตัวเดียว 5 ครับเลขเหลือเมื่อวานตัวเดียว 5 เลขหายเช้าตัวเดียว 4 ครับเลขหายเช้าคืออะไรอาทิตย์นี้ ใน 4 วัน 5 วันที่ผ่านมา 4 ยังไม่มาเช้าเลยนะครับ 4 ไม่มาเช้านะครับเลขหาย 7 หายบ่าย 7 นะยาวนานสุด นะครับแต่สำหรับทีเนี้ย478 หายบ่าย 478 หายบ่ายนะครับอันนี้ท่านจดไว้แล้วท่านก็ไปลองถามว่าเลขเหลือดียังไงบางครั้งมันอาจจะมา มัดกระเด่นของท่านได้ถ้ากรณีท่านมีเด่นนะโอเคครับเข้าใจตรงกันนะ นี่เช้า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 ผมมอง ไม่มองแล้วผมว่าเด่น 1อีกตัวนึงก็ลอง 9 ชอบ 1ชอบ 1เล็กน้อยชอบ 1มาก9เล็กน้อยครับไม่ได้เยอะแต่ผมจอดทั้ง2ตัวครับ 01 21 91แล้วก็ชุด9ครับ09 19แล้วก็39ครับ100มัด9ครับ100มัด9เนาะ ถ้าจริงที่มันเดินอยู่คือ2ถ้าปิดท้าย1ท้ายถ้าปิดแป๊บนึงนะครับผมดูแป๊บนึง ถ้ากรณีปิดตามตัวเปิดน่าจะเป็น9112ประมาณนี้ผมว่า9112 10 01 02 11 92ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บตารางแป๊บนึงนะครับ1192ก็สวย92 92 92 11อาทิตย์นี้ยังไม่เบิ้ลเลยเนาะนี่คืออีกอาทิตย์นี้ยังไม่เบิ้ลใช่ไหม ใช่6 7 3 0 9 1 3 1 3ก็ชอบแบบนึงนะครับ 1เอาแค่นี้เนี่ย <laughs> เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่อยากจับมากจับมากไปก็ ทุนเยอะครับแล้วมีกันครับให้กัน3883 3883แล้วก็1 05ถามว่าทำไมถึงกันผมมองดูเลย มองดูแล้วอ่ะ61อ่ะมันเป็นเลขมีเลขตามผม61คือ38กับ05แต่มันไม่ได้มาบ่อยมากแต่มันก็มานะครับ บางครั้งมา เกือบ 50% ที่มา 61 ตาม 38 กับ 05 อันนี้ของผมเองนะของผมสังเกตดูครับประมาณนี้สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าผมไม่ได้จับคู่ให้ถ้าถามว่าชอบอะไร ผมว่าน่าจะปิดตามตัวเปิดคือท้าย 1 ท้าย 1 ท้าย 2 ถ้าชอบก็เป็น 9112 ครับประมาณ 9112 ผมว่า 9112 ชอบนะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับใครตามแล้วขอให้ร่ำรวยครับอย่าลืมนะครับฟังผมเสร็จพิจารณาก่อนที่จะตามเนาะเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อไปครับสวัสดีครับผม